สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันนะคะ หน่วยที่ 16 นะคะ เรื่องยานพาหนะและคมนาคมนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูสาระการเรียนรู้กันนะคะ วันที่1นะคะเราเรียนรู้จากยานพาหนะ ที่ใช้สัญจรทางบกนะคะ วันที่2เราเรียนรู้จากยานพาหนะ ที่ใช้สัญจรทางน้ำนะคะ วันที่3นะคะ เรารู้จักยานพาหนะที่ใช้สัญจรทางอากาศนะคะ วันที่4เมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนรู้จักการดูแลตนเองในการเดินทางให้มีความปลอดภัยนะคะ วันที่5วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้จากประโยชน์ของยานพาหนะนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประโยชน์ของยานพาหนะนะคะ เราไปทบทวนเรื่องเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะเด็กๆเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับ การเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยใช่ไหมคะการดูแลตนเองนะคะเดินทางยังไงให้ปลอดภัยเดี๋ยวเราไปทบทวนกันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้คุณครูได้สอนไปแล้วว่าเดินทางอย่างไรเดินทางให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ การปฏิบัติตนตามกฎจราจรใช่ไหมคะ เวลานั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกใช่ไหมคะ นั่งรถยนต์เราก็ไม่ยื่นแขนออกมานะคะ ข้ามถนนเราก็ต้องรอไฟเขียวก่อนถ้าไฟแดงเราก็ต้องหยุดใช่ไหมคะ ไฟเขียวเราถึงจะข้ามได้นะคะทีนี้เราข้ามที่ไหนข้ามตรงทางม้าลายนะคะเราจะไม่ข้ามถนนคนเดียวใช่ไหมคะต้องมีผู้ใหญ่หรือตำรวจอยู่ด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปดูประโยชน์ของ จราจรยานพาหนะ ต่างๆใช่ไหมคะประโยชน์ของยานพาหนะต่างๆอย่างเช่น ยานพาหนะทางบกใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรถต่างๆจักรยานมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ รถยนต์ต่างๆอันนี้คือ ยานพาหนะทางบกใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมีประโยชน์ของทางน้ำและทางอากาศ นะคะทางน้ำก็จะเป็นเรือใช่ไหมคะทางอากาศก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเราเดินทางดูสิเป็นไงคะ เดินทางสะดวกนะคะเรามียานพาหนะใช่ไหมคะมีรถยนต์ ทำให้เราเดินทางสะดวกใช่ไหมคะและมีความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่น บนท้องฟ้าใช่ไหมคะเราก็จะนั่งอะไรคะนั่งเครื่องบินนะคะ เรานั่งเครื่องบินไปถึงจุดหมายเร็วที่สุดนะคะการนั่งเครื่องบินนะคะ ทำให้ ไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็นั่งรถประจำทางนะคะเห็นไหมรถประจำทางจะสามารถบรรจุได้เยอะนะคะประหยัดเงินนะคะทำให้ประหยัดเงินด้วยใช่ไหมคะเห็นไหมจะเห็นว่าการนั่งรถประจำทางรถบัสแบบนี้นะคะจะบรรจุได้หลายคนใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางเรือใช่ไหมคะเราไปเป็นครอบครัวนะคะ จะทำให้เราสนุกสนานใช่ไหมคะไปเป็นครอบครัวใช่ไหมคะอันนี้คือทางน้ำใช่ไหมคะประโยชน์ของรถยนต์ใช่ไหมคะ เราไปก็ไป บรรจุรถตู้คันใหญ่ก็ได้เยอะนิดนึงไปเป็นครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณค่าผู้โดยสารวันนี้นะคะข้อที่2นะคะเรื่องความจริงข้อที่18การอภัยนะคะเราต้องรู้จักการให้อภัยนะคะให้อภัยแต่ผู้ที่อยู่รอบข้างเราถ้าเขาทำอะไรผิดต่อเรานะคะเราก็ต้องรู้จักให้อภัยนะคะ วันนี้ครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ